วิจารณ์เยอะมาก ภาพนี้จะเห็นครับว่าทั้งภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นพรรคพวกรวม สิบห้า คน ชายล้วนฮะ ลักษณะกลางคืนบนโต๊ะมีขวดโซดาคือกินเหล้ากัน เป็นขวดเหล้าที่กินหมดแล้วสองขวด มียาเส้นวางอยู่ หน้าตาทุกคนเนี่ยยิ้มแย้ม เสียแป้งอย่างที่เห็นฮะนั่งตรงกลางเสื้อสีดำนะแล้วก็โอบไหล่คนในภาพชูนิ้วโป้ง
ยิวเลย
เยี่ยมนิ้วโป้งเยี่ยม บรรยากาศน่าจะเป็นการดื่มกินสังสรรค์ ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาเมื่อเช้าครับถูกระบุว่าเป็นหลักฐานใหม่ ที่ตำรวจพบเป็นภาพที่ถูกถ่ายสถานที่แห่งหนึ่งที่พัทลุง บอกว่าเป็นภาพที่นะเขาไปกินเลี้ยงกันหลังจากหนีออกจากโรงพยาบาล ยี่สิบสอง ตุลา กรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นภาพหลุดตามที่ข่าวลือเขาว่ากันมาจริง เรามาสังเกตเครื่องแต่งกายฮะ เครื่องแต่งกายตอนออกจากลิฟต์ในโรงพยาบาล จะเห็นว่าเสียแป้งใส่เสื้อดำแขนยาว เออภาพที่นั่งสังสรรค์ก็แขนดำเนี่ยเสื้อดำแขนยาวเหมือนกัน ชุดเดียวกัน ลักษณะเดียวกัน แต่มันจะต่างตรงที่ว่าภาพที่นั่งสังสรรค์ด้านขวาเนี่ย ถ้าเกิดคุณซูมดู มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับโลโก้อะไรสักอย่างสีขาว หัวไหล่ขวาเห็นไหมฮะ หัวไหล่ขวาของเสียแป้ง ครับ และข้อสังเกตที่สอง ภาพออกจากลิฟต์ภาพซ้าย เห็นว่าเสียแป้งไม่มีหนวดนะโกนหนวดโกนเคราแต่พอมาเป็นภาพตอนสังสรรค์มีหนวดชัดเจน ถ้าตามข่าวลือที่บอกว่าภาพที่นั่งสังสรรค์เป็นภาพหลังหนีออกจากโรงพยาบาล เออหนวดเสียแป้งก็ยาวเร็วเหมือนกันนะ มันมันเป็นหนวดหนา โปรดคุณ เราไปดูความละเอียดของพื้นที่ได้จริง อืม ก็คือ